เรามองว่าระบบ OTP ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยค่ะ แต่มันคือความไว้วางใจ การที่ลูกค้ารู้สึกว่าระบบของเราปลอดภัย ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นในแบรนด์ NAc Drone ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ส่ง OTP 1 ครั้งใช้แค่ 1 เครดิต ราคาไม่ถึง 1 บาท เมื่อเทียบกับความปลอดภัยที่ลูกค้าได้รับแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ
แนะนำตัวและเล่าเกี่ยวกับธุรกิจ NAc Drone ให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชนทิชาเพชรจำรัดนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของบริษัท NAc Drone ค่ะ บริษัท NAc Drone ของเรานะคะ เป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะคะ โดรนเกษตรสัญชาติไทยภายในประเทศไทยนะคะ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยของบริษัท NAc Drone ของเรานะคะ มาจากคุณอัศวินลมประเสริฐนะคะ เริ่มต้นเนี่ยคุณอัศวินลมประเสริฐมีการนำโดรนนะคะ เข้ามาช่วยเหลือทางด้านกู้ภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สำรวจหรือว่าค้นหาเวลามีเหตุอุทกภัยหรือเหตุภัยต่างๆนะคะ แต่ตอนที่ช่วงแรกอะค่ะที่นำโดรนเข้ามาค่ะ ตอนนั้นนะคะมันยังขายอาจจะขายไม่ค่อยดี เนื่องจาก มาในเวลาที่ไม่ถูกเวลาแล้วก็ทิศทางที่ยังไม่ถูกต้องค่ะ แต่ทีเนี้ยทางคุณอัศวินเนี่ยยังมีความสนใจในเรื่องของโดรนอยู่ เลยได้เล็งเห็นจะนำโดรนเนี่ยมาใช้ในด้านของการเกษตรค่ะ เลยทำให้ตอนนี้ค่ะ ทางบริษัทของเราเนี่ยจัดจำหน่ายโดรนเกษตร ตอนนี้มีโดรนมากกว่า 3,000 ลำทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้เรายังมีศูนย์ซ่อมบำรุง ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า 50 สาขาค่ะ ทางโดรนกู้ภัยเนี่ยเหมือนจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งทางคุณอัศวินเนี่ยก็ได้มีการนำโดรนเนี่ยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งทางด้านกู้ภัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นโดรนขนส่งพื้นที่สูง โดรนดับไฟป่า แล้วก็โดรนขนส่งของเวลากรณีมีผู้ ติดค้างอยู่บนดอยสูงๆแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการนำโดรนมาช่วยทางด้านกู้ภัยด้วย
NAc Drone ใช้ SMS ส่งข้อความอะไรให้ลูกค้าคะ
NAc Drone นะคะใช้ SMS OTP ในการยืนยันตัวตนเวลาสมัคร User Account ที่ใช้กับแอปพลิเคชันบินโดรนของเราค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งเวลาลูกค้าลืมรหัสผ่านหรือต้องการรีเซ็ตรหัสผ่านค่ะ ก็จะใช้ SMS OTP ในการยืนยันตัวตนค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ NAc Drone เลือกใช้ SMS2PRO คะ
ด้วยระบบที่ค่อนข้างเสถียรค่ะ ระบบการส่ง OTP ไม่มีสะดุด ไม่ delay แถมยังสามารถเช็คสถานะการส่งแบบเรียลไทม์ได้ค่ะ ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จค่ะ แล้วก็ API ของ SMS2PRO นะคะ ก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันการบินโดรนของเราค่อนข้างง่ายค่ะ ถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยสามารถสอบถามทีม support ของ SMS2PRO ได้ค่ะ ตอบปัญหาแล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดค่ะ แล้วก็ SMS2PRO เนี่ยค่อนข้างมีแพ็กเกจที่หลากหลายค่ะ สามารถเลือกให้เหมาะสมตามปริมาณการใช้งานของเราได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเกินจริงค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่เลือกใช้ SMS OTP แทนช่องทางอื่นๆคะ
ก่อนหน้านี้เคยใช้การส่งรหัสยืนยันนะคะผ่านทางอีเมล พบว่าปัญหาเวลาส่งผ่านอีเมลค่ะ คือลูกค้าบางกลุ่มไม่มีอีเมล บางกลุ่มก็คือจำรหัสอีเมลไม่ได้ อีกทั้งในบางพื้นที่ค่ะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่พอมาใช้ SMS OTP แล้วก็คือแค่มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต OTP ก็ส่งมาค่อนข้างไว ไม่กระทบต่อการเข้าสู่ระบบหรือสมัคร user ให้กับลูกค้าค่ะ
คิดว่าการใช้ SMS OTP มีความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
การมี OTP ค่ะ มันช่วยเพิ่มความปลอดภัยค่ะ เวลาจะเข้าสู่ระบบแต่ละครั้งก็จะมีการยืนยันโดยการส่ง OTP เข้าไปค่ะ ต่อให้มีคนรู้อีเมลเราหรือรหัสเรา แต่ถ้าเขาไม่มี OTP ส่งไปก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้อยู่ดีค่ะ OTP จึงทำเป็นหน้าที่เสมือนกุญแจอีกดอกค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเป็น 2 เท่า และป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เรามองว่าระบบ OTP ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยค่ะ แต่มันคือความไว้วางใจ การที่ลูกค้ารู้สึกว่าระบบของเราปลอดภัย ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นในแบรนด์ NAc Drone ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อของ NAc Drone หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ฝาก Facebook นะคะ NAc Drone ประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ nacdrone.com นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 021588888 ค่ะ